ในคลิปนี้มาพบกับการวิ่งแข่งขันกระโดดข้ามหลุมยักษ์ของแก๊ง zoonomaly แก๊งใหม่ จะมีตัวไหนที่จะสามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้บ้าง แต่ว่าก่อนอื่นนะครับแก๊งของ zoonomaly ก็มีปริศนาให้กับน้องๆอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ 11 บวก 11 เท่ากับเท่าไรเอ่ยสำหรับคนไหนที่รู้คำตอบช่วยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน ช่วยไขปริศนาให้กับแก๊งของ zoonomaly กันด้วย และก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูการวิ่งแข่งขันกระโดดข้ามหลุมยักษ์กันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาพบกับแก๊งของ zoonomaly ตัวใหม่นะครับทุกคนที่จะมาแข่งขันกันกระโดดข้ามหลุมยักษ์นี่เลยนะครับ แล้วจะมีตัวไหนที่จะสามารถกระโดดได้บ้างนะครับทุกคน แต่ว่าแก๊งของ zoonomaly ตัวใหม่นี้นะครับทุกคนน่าจะมีโมเดลมาจากแก๊งของแบนๆนะครับทุกคนโอเค ไม่เป็นไร เรามาดูการแข่งขันกระโดดกันดีกว่า เริ่มต้นจากตัวแรกไอ้เจ้าตัวนี้ สวัสดี ฉันคือช้างสุดโหด เริ่มต้นจากไอ้เจ้าช้างเลยละกันนะครับทุกคน โอเค จะเป็นอย่างไรเอ่ยฮ่าฮ่าฉันคือร่างช้างไก่พันธุ์โอเค 3 2 1 ไปเจ้าช้าง ไปเลยอึบอะตือจูหู ฉันสามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์แห่งนี้ได้แน่นอน อึบโอ้ยเกือบไม่สามารถกระโดดข้ามได้นะครับ เย้ตัวแรกของเราคือเจ้าช้าง สามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ ตัวถัดมานะครับก็คือเจ้าปีศาจนักกล้ามโอ้โหตาโคตรแดงเลยฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือปีศาจที่กลายร่าง ฉันคือเพื่อนของ zoonomaly เอง น่าจะเป็นเพื่อนของ zoonomaly แน่เลยนั่นเนี่ยโอเค เรามาดูกันนะครับว่าไอตัวนี้สามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้หรือไม่ 3 2 1 ไป ฉันคือนักกล้ามที่แข็งแกร่งที่สุดในแก๊งของ zoonomaly อยู่แล้ว ไปกันเลยพวกเรา เฮ้ยอาเจอโอ้ยไม่สามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ไหมฉันยังไม่อยากโดนขังในคุกแห่งนี้ ตัวถัดมากันเลยนะครับก็คือไอ้เจ้าปีศาจนักกล้ามเหมือนกันนะครับไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กมากกว่านะครับทุกคนโอเค 3 2 1 ไปเจ้าปีศาจไปเลย เฮ้ๆสบายมาก ฉันสามารถกระโดดได้อย่างแน่นอน ยูฮู ไปกันเลย นี่คือฉันกระโดดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหไอตัวที่3แล้วก็รับไปสามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ ตัวถัดมากันเลยนะครับก็คือเจ้าปีศาจจระเข้ zoonomaly ฮ่าฮ่าฉันคือจระเข้ฉันเป็นสัตว์ที่คล้ายกับมังกรมากเลย โอ้โหเป็นจระเข้ที่ยืนสองขาด้วยนะครับทุกคน ว่าแต่จะสามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ไหมเอ่ยจูไปเลยเฮิบเฮิบแน่นอนฉันต้องกระโดดข้ามไม่ได้ไม่ไม่นะไม่โอ้โห ฉันถูกขังใต้คุกแห่งนี้แล้วสินะ ไอ้เจ้าจระเข้ไม่สามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ ตัวถัดมากันเลยนะครับก็คือเจ้าปีศาจงู zoonomaly ใครไม่อยากโดนพิษหนีไป ฉันคืองูที่มีปีกโอ้โหมีปีกจริงด้วยนะครับโอเค3 2 1ไปเลยเจ้าปีศาจงู ไม่โอ้โหปีศาจงูกระโดดไม่ขึ้นโอ้เรียบร้อยนะครับเจ้าปีศาจงูก็แพ้ฉันขอฉกแกหนึ่งทีแน่แน่เฮ้ยฉันกระโดดไม่ถึง ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้า หอยทาก ปีศาจหอยทากนะครับว่าแต่จะสามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้หรือไม่แน่นอนอยู่แล้วฉันคือหอยทากเทอร์โบ 3 2 1ไปเลยเจ้าปีศาจหอยทากอึบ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 ยังไงโอ้โหถ้าเดินกระดึบกระดึบกระดึบแล้วก็กระโดดไปเลยปีศาจหอยทากเป็นไงเอ่ยปีศาจหอยทากของเราฮึบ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 อะจึบโอ้ยฉันกระโดดไม่ถึงล้อเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายจริงๆนี่เป็นไงฉันมีเทอร์โบเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมี ulti นะครับทุกคนโอ้ย ulti โคตรโหดนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะมาวับขนาดยังไงวะเนี่ย อึบอึบอ๋อนี่คือ ulti ของมันนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โคตรแรงเลย ulti เจ้าหอยทาก ตัวถัดมานะครับไอตัวนี้น่าจะเป็นสลามมากกว่านะครับนี่ดูขามันแบบว่ายืดยืดหน่อยนะครับใช่แล้วฉันคือปีศาจสลามฮะที่มีแขนด้วย ว่าแต่เจ้าสลาม zoonomaly จะกระโดดข้ามได้หรือไม่ไปเลยอึบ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 อะจืบโอ้ยจะไม่มีตัวไหนข้ามได้เป็นตัวที่สองนะครับฉันนี่แหละจะเป็นตัวที่สองเองฮึบโอ้ยลื่ดลื่ดโอ้ยจะไม่มีขาฉันก็เลยลื่ดโอ้ยไอ้เจ้าปีศาจสลามตัวนี้ไม่สามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ ตัวถัดมากันเลยโอ้ก็จะเป็นเจ้าปีศาจยีราฟนะครับที่มี2ปากด้วยนะเนี่ยโอเค3 2 1ไปเลยยีราฟ ฉันคือตัวแทนของ zoonomaly เองที่จะกระโดดข้ามได้ยืบอะจึบ เย้ตัวที่2ของ zoonomaly ร่างใหม่นะครับทุกคนที่กระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้คือเจ้ายีราฟ มีช้างแล้วก็ยีราฟละ ตัวถัดมาเลยนะครับ เอ๊ะไอตัวนี้คือปีศาจอะไรวะเนี่ยโอ้มีเล็บอยู่3เล็บมีเขี้ยวมีเล็บเอ้ยแกคือปีศาจอะไรวะเนี่ย ฉันไม่บอกฉันคือปีศาจอะไรโอ้ไม่รู้นะครับว่ามันคือปีศาจอะไรตัวนี้เอ้ยเม่นเม่น ใช่แล้วฉันคือปีศาจเม่นโอ้มีด้านหลังถึงจะรู้นะครับโอเคไปกันเลยปีศาจเม่น จะกระโดดข้ามได้ไหมฮึบอึบอึบอึบ ยืบอะจืบลื่นไหมเอ้ยเกือบจะลื่นโทษทีละกันเหมือนว่าฉันมีกรงเล็บที่แหลมคม และตัวที่3นั่นก็คือไอ้เจ้าปีศาจแมง zoonomaly กระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ ตัวถัดมากันเลยนะครับทุกคนเอ๊ะ ว่าแต่ไอ้ตัวนี้แกคือใคร ทำไมแกมีสามตาวะเนี่ยเดี๋ยวปีศาจอะไรวะเนี่ย <laughs> ฉันแค่ปีศาจตั๊กแตนใช่ปะเนี่ยไม่ใช่นะตั๊กแตนเฮ้ยมันมีแค่3ขานี่คือแขนของมันเหรอเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะครับทุกคนไอปีศาจตัวนี้สามตาด้วยโอเคเรามาดูกันว่ามันจะสามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์หรือไม่เหมือนกบปะเนี่ยโอเค ไปกันเลยอยู่ ฮ่าแน่นอนอยู่แล้วว่าฉันคือนักกระโดดไกลโอ้โห กระโดดข้ามเส้นชัยเลยเหรอเนี่ย เรียบร้อยโอ้ยเป็นตัวแรกเลยนะครับทุกคนที่กระโดดให้ไกลมากๆเลยนะครับโอ้ไอตัวนี้น่าจะอันดับหนึ่งเลยนะครับตอนนี้โอ้โหไม่รู้ว่าตัวอะไร ตัวถัดมาโอ้โหมีแต่ตัวแปลกประหลาดฉันคือเอเลี่ยนที่มีสองตาเป็นลูกบอลนี่ไงมีตาที่เป็นลูกบอลสองลูกตาจริงด้วยแต่ว่าตัวใหญ่นะเนี่ยโอเค3 2 1ไปเลยเจ้าปีศาจ zoonomaly ไปกัน ว่าแต่กระโดดข้ามได้ไหม โอ้เข้าตรงกลางเป๊ะเลยโอ้ยลื่นเราแล้วเนี่ยโอ้ยจะโดนขังกับไอ้พวกนี้แล้วเอ้ยนี่แน่แกขังฉันทำไมปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ ตัวถัดมากันเลยนะครับอาจืบโอ้ปีศาจสามตาอีกแล้วครับทุกคนมีแต่ตัวแปลกๆนั่นนี่ <laughs> ใช่แล้วฉันคือเอเลี่ยนจากนอกโลกโอ้โหเอเลี่ยนสามตาด้วยนะครับทุกคนอ่ะดูกันนะครับว่ามันจะสามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์นี้ได้หรือไม่โอเค3 2 1ไป โอ้ยทาวิก ฉันมีปลายเล็บที่แหลมมากเลยไม่เชื่อใช่ไหมนี่เป็นไงฉันบินได้ใกล้มากๆนะ อุ้ยจะเข้าหลุมยักษ์ไหม เลื่อนโอ้โหเรียบร้อยนะครับกระโดดได้สูงแต่ว่า ไม่สามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้โอ้ยฉันโดนขังฉันไม่อยากโดนขังเลย ตัวถัดมานะครับนั่นก็คือเจ้าปีศาจแมลงสาบ zoonomaly เฮ้ใช่แล้วฉันคือแมลงสาบที่มีสี่ตา กินมนุษย์เป็นอาหารโอ้โหโหดเกินนะครับตัวนี้โอเค ไปกันเลยอึบอึบอึบฮึบฮึบอะตือโอ้โหท่าบินฮึบฮึบอ่าฮะโทษทีละกันฉันไม่มีปีกตอนนี้แต่ว่าฉันก็กระโดดไม่ถึงเรียบร้อยไอ้เจ้าปีศาจแมลงสาบไม่สามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ ตัวถัดมานะครับนี่ก็คือสลามนะครับทุกคนโอเคมาดูสลามเอเลี่ยนกันหน่อยซิ ใช่แล้วฉันคือปีศาจสลามโอเค3 2 1ไปเลยเจ้าปีศาจสลามเป็นไง อึบอึบอะตือบินไปเลย ชึบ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 ฮะจืบเลื่อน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 โอเค โทษทีละกันยังไงฉันก็ผ่านอยู่ดีโอ้โห และตัวที่5นะครับก็คือเจ้าปีศาจสลามนะครับที่กระโดดข้ามได้ ต่อมาเลยครับฮ่าฉันคือกระทิงกระทิงที่โหดมากๆเลยเอ้ยกระทิงโหดมากด้วยนะครับเอ้ยลิ้นเอ้ย ลิ้นมันห้อยนะครับทุกคนโอเค3 2 1อู้ทั้งวิ่งกระทิงก็โดดเลยขาเล็กจังวะแต่ว่าแขนโคตรใหญ่ อาจือโอ้โหเจ้ากระทิงเดือกระโดดได้สูงจังวะเนี่ยโอ้โหกระทิงโคตรโหดนะครับ กระโดดสูงมาก แน่นอนอยู่แล้วว่ายังไงฉันก็กระโดดข้ามได้แค่นี้สบายมากโอ้ my god เจ้ากระทิงกระโดดได้โหดมากๆเลย ตัวถัดมากันเลยนะครับก็คือเจ้าปีศาจแมงมุมห้าตา ใช่แล้วฉันคือแมงมุมห้าตาฉันสามารถหายตัวได้ด้วยโอเคไปกันเลยเจ้าปีศาจแมงมุม ยังไงหายตัวด้วยเหรอเนี่ย โอ้กระโดดไม่ถึง จึบเรียบร้อยนะครับเจ้าแมงมุมกระโดดไม่ถึงโอ้โหเจ้าเบนโอ้เรียบร้อย แมงมุมกระโดดไม่ถึงโอ้ร่างใสด้วยนะเนี่ยหายตัวได้ด้วย ตัวถัดมากันเลยนั่นก็คือเจ้าปีศาจปลาหมึกอาจืบตาเดียวด้วยนะครับ ว่าแต่ปลาหมึกนี้จะสามารถกระโดดข้ามได้หรือไม่ไปกันเลยอึบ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 อะตือเบนเบนเบน โอ้โหเจ้าปลาหมึกโอ้โหกระโดดเข้ากลางหลุมเลยนะครับเรียบร้อยไปผ่านนะครับเจ้าปลาหมึกกระโดดไม่ได้ และตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือเหมือนปลาหมึกผสมกับปูนะครับทุกคนเหมือนเป็นปูที่ขายาวนะครับเพราะมีตาตรงนี้โอเคเรียกมันว่าปีศาจปูแล้วกันอ่ะโอ้โหขาพันกันไปมั่วไปหมดแล้วตอนนี้โอเคไปกันเลยเจ้าปีศาจปู ปุ๊บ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  แล้วก็กระโดดอะจือโอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยกระโดดอะไรวะเนี่ยอะจือเรียบร้อยเจ้าปีศาจปูไม่สามารถกระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้ สรุปแล้วนะครับมีตัวที่กระโดดได้ข้ามหลุมยักษ์ได้นะครับน่าจะมีประมาณอยู่ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยเดี๋ยวขอนับหน่อย6หรือ7ตัว1 2 3 4 5 6ทั้งหมด6ตัว กระโดดข้ามหลุมยักษ์ได้โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย